สวัสดีครับผม
Old Trafford, this is the theatre of dreams.
ขอ ต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้า สู่ช่อง NAWENG rover นะครับช่อง
Will you please welcome Bournemouth
ดีมีคุณภาพนะครับผมวันนี้จะพาทุกท่านครับ
and your Manchester United?
มาจำลองศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ประจำฤดูกาล 2018 ถึง
Here is how Manchester United line.
2019 นะครับ
Number 1,
เป็นการพบกันระหว่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ด
David De Gea. Number 18,
ต้อนรับการเยือนของทีม
Ashley Young. Number 23, Luke
AFC บอร์นมัธนะครับผมซึ่งคู่นี้ครับแข่งจริงก็คืนวันอาทิตย์
Shaw. Number 31,
ที่ 30 ธันวาคมครับเวลา
Nemanja Matic.
5 ทุ่มครึ่งนะครับเพื่อนๆก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆนะครับผม
Number 27, Marouane Fellaini.
ซึ่งก็เป็นการดูแมนยูส่งท้ายปีนี้นะครับผม
Number 6, Paul Pogba. Number 8,
ซึ่ง
Juan Mata.
วันนี้ครับคู่นี้ผมใช้เกม FIFA 19 ในการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมานะครับโดยเป็นการให้ AI แข่งกันเองแล้วก็มีผมเปิ้ลนาเวงเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านรับชมนะครับผม
And number 11, Anthony Martial.
นี่คือรายชื่อผู้เล่นตัวจริงทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เช่นเดิมครับคลิปนี้ครับจัดทำขึ้นความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยครับผม รับชมความบันเทิงนะครับ รักใครชอบใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเป็นแฟนทีมไหนก็คุยพูดคุยกันได้ครับแล้วก็ ฝากกดติดตามเพจช่อง NAWENG rover ด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ และนี่คือรายชื่อเป็นตัวจริงทางฝั่งทีมเยือนนะครับบอร์นมัธนะครับผม เอาละครับทั้งสองทีมครับก็ทำการปลุกกำลังใจ ก่อนนะครับผม
Thank you, Old Trafford.
ปลุกความฮึกเหิมในตัวครับผมเพื่อให้ทีมเล่นได้ดีที่สุดครับวันนี้
Enjoy the game.
pogba ครับ จะเป็น key man ของเกมนี้หรือไม่ก็ต้องดูกันต่อไปครับผมผู้ตัดสินครับกำลังเช็คความพร้อมของ2ทีมก่อนเป่าเริ่มเกมในคืนค่ำคืนนี้นะครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับผมแมนยูครับเจ้าบ้านครับเป็นฝ่ายเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกครับวันนี้แมนยูครับเจ้าบ้านมาชุดเสื้อสีแดงครับเกงสีดำ ถุงเท้าแดงครับบุกจากซ้ายไปขวาส่วนทางบอร์นมัธนะครับ มาชุดเสื้อสีขาวเกงสีดำครับบุกจากขวาไปซ้ายครับจังหวะนี้มาครับทางขวาบรุกครับ ให้มาที่วิลสัน ดึงจังหวะไหลเข้ากลางมาไม่ยิงครับเริ่มมาไหลยิงตรงนี้แม่ติดตายิง เอาครับ วันนี้บอร์นมัธโอ้โหมานี่ทักทายก่อนเลยครับ ติดใบยี่จังหวะนี้ซัดด้วยซ้ายเหินข้ามคานครับ เกมนี้คงไม่ใช่เกมง่ายสำหรับทางแมนเจ้าบ้านแมนยูแน่นอนครับวันนี้ เพื่อนๆรักใครชอบใครก็เชียร์ใครทายสกอร์ได้ครับ คอมเมนต์พูดคุยที่ด้านล่างวิดีโอนะครับถ้าผมไม่ตอบคอมเมนต์ก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผม ช่วงนี้งานเยอะค่อนข้างเยอะนะครับ แรดฟอร์ดครับ ให้มาที่ pogba เบิร์นมาทางซ้ายที่มาซิอัลเข้ามาที่เฟเลนี่ครับ one-two มีเติมมาครับยิงลูกนี้ลูกนี้พุ่งออกหลังครับโอ้โห แรดฟอร์ดครับถือว่ายิงได้ดีครับแต่ยังดีไม่พอลูกนี้นี่ครับ ซัดด้วยขวา น้ำหนักนี้ได้เลยนะครับแต่ทิศทางยังไม่ดีครับผมโอ้โห เริ่มต้นครึ่งแรกมายังไม่ถึง10 นาทีนี่ทั้งสองทีมมีโอกาสทักทายไปฝั่งละครั้งนะครับ ผมเชื่อครับว่าแมตช์นี้แมนยูน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากครับ เพราะว่าแมนยูยังไงก็คือแมนยูนะผมเป็นทีมที่ก็คือแมนยูนะครับผมเป็นทีมที่ทุกทีม ก็คงยัง เกรงกลัวเหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะมีช่วงฟอร์มตกฟอร์มอะไรไปบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลนะครับมีแพ้มีชนะครับยังไงก็รับชมเพื่อความบันเทิงครับเป็นกีฬาครับผม เอาจังหวะนี้วิลสันครับไหลมาคิงยิงนี้ชนเสา โอ้โหเกือบครับแมนยู เกือบไปแล้วครับแม่พูดเพลินๆครับเมื่อสักครู่นี้ เฟเซอร์โดนมาติดแย่งมาได้ครับ สียางทางขวามาที่เฟลานี่ ให้บอลที่มาตาคืนเฟลานี่ มาติด pogba โอ้ลูกนี้แรดฟอร์ดจับบอลหลุยครับนี้ บอลลอดดากซะงั้นนะครับ เรือมาครับมาทางขวาครับไอ้ลูกชอรออยู่แล้วจังหวะนี้แมนยูสวนขึ้นมา เฟลานี่ไหลมานี้มาตาไม่ถึงครับติดทางแดเนียลก่อน แดเนียลครับออกมาที่เซอร์มัน เฟเซอร์ครับตอกส้นมาที่วิลสัน ดานิเอลครับคืนมาที่เฟเซอร์เข้ากลางเฟลนี่ดักรออยู่แล้วครับแหมคู่นี้ถือว่าสูสีแล้ววันนี้ มาติดครับเฟลานี่เลยก็มาติดครับวันนี้กองกลางแมนยูนี่ยังกระเสาโทเล่นะครับผมนั่ง pogba มาติด เฟลานี่นี่โอ้โหมีตัวสูงนะครับ ทางซ้ายไม่ถึงครับวันนี้ลุกชอเติมขึ้นมาครับโดนตัดได้ เฟเซอร์พาบอลหนีทางซ้ายให้มาที่ดานิเอลคืนเฟเซอร์เฟเซอร์มาที่คิงเอาครับจังหวะนี้ วิลสันครับ เปิดเข้ามากลางตัวครับใบยี่รอโมงอยู่แล้วครับ แรดฟอร์ดโมงมาที่มาเซียล มาติด แรดฟอร์ดครับทางขวามีครับไม่ให้ครับให้มาที่แรดฟอร์ด มาเซียลนี่ก็แรดฟอร์ด2คนแรดฟอร์ดออกทางซ้ายที่มาเซียลตรงนี้จะเข้ากลางครับเลยมาตัดบอลได้เอาแมนยูตัดได้ขึ้น มาเซียล คู่นี้ครับโอ้โหผมเชื่อว่าถ้าใครเป็นแฟนแมนยูนี่คงจะอึดอัดในการเล่นแมตช์นี้นะผม บรุกครับให้มาที่คิงครับคิงจังหวะนี้เข้าเหลี่ยมใบยี่ครับนี้เตะออกหลังนะครับเป็นลูกเตะมุมตรงนี้โอ้โห ตอนนี้ก็ผ่านครึ่งชั่วโมงของเกมการแข่งขันแล้วครับเสมออยู่0-0 เฟเซอร์เปิดเข้ามาครับ Pogba มองไม่ได้เอาครับแรดฟอร์ดมาเซียครับเบิ้ลมาที่ไบยี่ แอชริยังครับ ให้กลางที่มาติด มาต้ามาติดมาต้ามาที่ Pogba เฟรนี่ ให้ Pogba เฟรนี่ครับวันนี้ Pogba ยังไม่ฉายแสงครับวันนี้แรดฟอร์ดโอ้โหโดนตัดได้ครับวันนี้ เซอร์มันครับมาที่วิลสันเอาครับทางขวามีครับอ๋อครับคิงครับจังหวะนี้โดนลุกชอครับแย่บอลมาได้ แอชยังเอาพลาดหน้าประตูครับวิลสันมาที่คิง คิงมาทางขวาสุดครับที่บรุกจังหวะนี้ทันไหมทันครับเปิดเข้ากลางมาแม่มีใบยี่ครับเคลียร์ออกไป โอ้เล่นไปเล่นมานี่กลายเป็นทีมเยือนที่เล่นดีกว่าครับตอนนี้ เฟเซอร์จะแหวก2ไม่ผ่านนะครับ โอ้โหตอนนี้ช่วงท้ายเกมนี้เป็นทางบอร์นมัธครับบุกอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้แง่ ครุกครับ ให้มาที่ฟรานซิส เซอร์มัน ไหลมาจังหวะนี้อ้าวลอดดาก2คนครับโอ้โห นี่เลยเขาเรียกว่า killer pass ของแท้นะครับแม่ ลูกชอครับ Pogba คือลูกชอวันนี้โอ้โหแมนยูนี่ขึ้นเกมลำบากเหลือเกินครับ โมงวันนี้บอลมัดเก็บไว้ได้ครับ เซอร์มัน มาที่วิลสันเซอร์มันอีกครั้งหนึ่ง เอาครับเฟเซอร์ดึงจังหวะครับรอเพื่อนตีนี้ติดใบยี่ครับลูกชอไหลมาที่มาเซียล มาดูจังหวะโต้แมนยูจะได้ไหมครับเอาครับมีพื้นที่ครับแรดฟอร์ดพาบอลหนีทางซ้ายยาวๆยังไงครับ มองเข้ากลางเปิดมาลูกนี้บล็อกบาร์มงแม่ลูกนี้ก็หลุดออกหลังตรงนี้ ถือว่าโต้ได้ดีครับสำหรับแมนยูจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมครึ่งแรกนะครับ ผู้ตัดสินทดเวลาบาดเจ็บ2
The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes
นาทีนะ ครับท่านผู้ชม ต้องดูกันยาวๆนะครับ
added time.
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับดูจบเกมนะท่านผู้ชม เอาครับจังหวะนี้วิ่งฉีกมาสวยครับสำหรับทางวิลสันโอ้ขออภัยคิงครับคิงเปิดเข้ามายังไงลินเดลอฟมงไว้ได้ เซอร์มันครับที่วิลสันเอาละครับผู้ตัดสินปอนวิดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับผม ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบอร์นมัธก็ยังเสมอกันอยู่0-0นะครับผมเอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในครึ่งหลังครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับท่านผู้ชมครับดูให้จบนะครับ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมนะครับตอนนี้เป็นทางบอร์นมัธเริ่มเกมในครึ่งหลังนะครับผม ส่วนเพื่อนคนไหนที่รับชมแล้วกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้รับการแจ้งเตือน เวลาผมลงคลิปใหม่ๆครับหรือว่าเวลาผม stream สดนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับที่รับชมกันนะครับ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับผม ครับแมนยูบุกขึ้นมาครับ มาติด ให้มาเป็นช่องนี้ยิงโอ้โห pogba แม่ ยิงลูกนี้ท่ายากไปหน่อยครับ โอ้แต่บอลเข้าทางตรงนี้โอ้แต่ถือว่าปฏิกิริยาของ pogba นี่ถือว่ารวดเร็วดีครับตรงนี้ ยังมีโอกาสได้จบสกอร์ถือว่าดีครับผมถือว่าดี เอาครับเฟรนี่ครับเก็บบอลได้ครับโดนหนึ่งอีกหนึ่งผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแรดฟอร์ดมาทางขวาที่มาต้า มาติดเอาครับ pogba ตรงนี้สวยครับง้างไหมให้มาที่มาติดง้างไหมไม่ง้างมาที่มาต้าตรงนี้เว้ย แกน่าจะกึ่งยิงกึ่งผ่านหรือเปล่าจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะครับผมสำหรับทางมาต้า เฟรนี่ครับโอ้ลูกกลางอากาศนี่กินแมนยูยากเหลือเกินครับสำหรับที่แดนกลาง แม่มีแต่เสาเอาจังหวะนี้อาชียังครับเติมเกมมา แรดฟอร์ดให้มาที่เฟรนี่ยังได้ครับแมนยูเฟรนี่ pogba โดนลุมครับ pogba วันนี้เอาครับ ไม่ใช่ครับ pogba มาต้าครับผมโอ้โห จังหวะขึ้นเกมมาทางบอลมัดครับเอาครับบรุกครับ ให้มาที่วิลสันครับเบิ้ลมาที่บรุกอีกครั้งหนึ่งทางขวาบรุกเข้ากลางครับเรือมาแม่ติดแมนยูเอาแล้วครับแรดฟอร์ดได้บอลมาดูจังหวะสวนครับแรดฟอร์ดเบิ้ลกับเฟรนี่สองคนคืนมาที่ pogba มาเซียล เติมเกมมาครับทางด้านแบ็กซ้ายเฟรนี่ครับไหลไหมไหลที่ลุกชอครับลุกชอฝากกลางมาที่มาเซียล วิ่งมาตั้งตรงนี้ถึงเส้นหลังยังไม่เปิดเข้ามาครับลูกนี้ตีลังกายิงแม่ลูกนี้เข้าเกาะเอาผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษครับผม เอาแล้วครับแมนยูเจ้าบ้านได้จุดโทษนะครับแม่มาดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ทางครุกนี่ก็เข้าไปเถียงผู้ตัดสินตอนนี้ว่าชี้แจงครับว่าไม่ฟาวล์นะจัน แม่ลูกนี้กำกึ่งนะครับผม เอาละครับแรดฟอร์ดก็โดนถอดออกแล้วครับก็ส่งลูกากูลงมาครับส่วนทางบอลมัดนี่ ถอดบลุกออกนะครับ ลองดูสักครู่ว่าส่งใครลงมาเอาละครับลูกจุดโทษครับ pogba โอ้โหกว่าจะยิงครับย่องไปย่อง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 ยิงครับเอาชนเสา โอ้ยิงลุยเอาเรียบร้อยครับ1-0ครับ แมนยูขึ้นนำแล้วครับจากการซ้ำลูกยิงของ ลูกซ้ำลูกจุดโทษของการยิง pogba ครับโดยมาซิอาลผู้ซ้ำเข้าไปนะครับผมโอ้โห เกือบไปครับแมนยูแม่ มาชมภาพช้ากันนะครับผม โอ้โหแฟน ชาวเรดเดวิลนี่ เฮดังลั่นนี่ครับยิงครับชนเสาครับปล่อยครับโอ้ pogba เป็นสูตรนะครับดีครับที่มาเซียวิ่งเข้ามาทันนะจังหวะนี้
Substitution for Bournemouth,
เอาตอนนี้ครับบอลนัดปิดตัวครับผมถอดเซอร์แมนออกนะครับ
coming off the pitch, number 6, Andrew Surman,
ส่งใครลงมาเดี๋ยวดูสักครู่นะครับผม
to be replaced by number 4, Dan Gosling.
ส่งทางเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับผม
Goal for Manchester United, number 11,
ขอดูรายชื่อแป๊บนะครับ
Anthony Martial.
เซอร์แมนนะครับโดนถอดออกนะครับผมแล้วก็ส่งทางกอสลิงลงมานะครับ นี่ครับแมนยูครับว่ารูปเกมอาจจะไม่ดีไม่สวยครับแต่ยังไงก็เป็นแมนยูครับก็ยังได้ประตูขึ้นนำนะครับผม สำหรับทีมที่น่ากลัวที่สุดตอนนี้ผมยกให้เป็นแมนยูกับลิเวอร์พูลนะทั้งสองทีมนี้ถือว่าจะฟอร์มจะเป็นยังไงนะครับถือว่าช่างครับแต่ทั้งสองทีมนี้ก็คือเป็นทีม ก็ยังคงเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่ตลอดเวลานะครับผม บอกไว้ก่อนครับว่าผมไม่ใช่ติ่งแมนยูหรือติ่งลิเวอร์พูลนะครับผม เป็นแฟนบอลแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับ <coughs> งั้นก็รับประกันเรื่องความเป็นกลางครับผม ไม่มีการพาก เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแน่นอนครับผมพากตามเกมเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชม ครับมาตาให้ที่ลูกากูย้อนมาที่มาติด pogba เฟลานี่ วางทางขวาจังหวะนี้ ติดทางแดเนียลครับ เอาเฟเซอร์ครับได้บอลมาให้มาที่คิงคืนเฟเซอร์เอาจังหวะนี้วิลสันพลิกบอลได้ให้มาที่คิงยิงไหมไหลมา ยิงในขวาในเคอาเซฟแบบโอ้โหเกือบไปครับแมนยู ตอนนี้เหลือเวลาการแข่งขันอีกไม่ถึง15นาทีนะตอนนี้บอร์นมัธครับกำลังตั้งเกมลุกขึ้นมาตอนนี้ครับแม่มีโอกาสนะครับหนึ่งครั้งแต่ยังไม่ได้ประตูฟรานซิสครับมาเฟรนี่ตัดบอลได้ครับอาชยังมาที่มาต้ามาติด pogba มองหาเพื่อนอยู่ยังไงโชว์ skill ไหมไม่โชว์เอ้า one-two กับเฟรนี่นะครับผม ไม่ได้เตะผิดนะครับแต่ one-two นะครับผมโอ้มาเซียครับจังหวะนี้ถึงเส้นหลังครับจะไหลนี่ไหลเลี่ยนครับติดทางโจทานอาเก้ เอาครับ จังหวะนี้มาแล้วครับทางคิงครับ คิงให้มาที่ฟรานซิส โดนมาติดตัดได้ครับมาซิอัลไขว้มาที่มาติด pogba มาเฟรนี่เอาครับมาต้าเล่นกับเฟรนี่สองคนมาต้าครั้งหนึ่ง ลูกนี้จะเข้ากลางครับบอลมาตัดบอลมาได้ ตอนนี้เข้าสู่ช่วง10นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันนะครับก็เป็นทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขึ้นนำ1-0จากการยิงของ ตัวนี้มาซิอัลนะครับคิงครับจังหวะนี้จะไปเองครับยังได้อยู่ที่แดเนียลไหลมานี่ก็มีไบยี่ครับรอบอลอยู่แล้ว ไปยี่ครับมาที่มาติดที่ pogba ให้มาที่เฟรนี่ครับเฟรนี่มองไกลครับจังหวะนี้สวยครับมาตาสอนขึ้นมา มาตาช้าครับแต่ว่าดึงจังหวะรอเพื่อนครับให้มาที่ pogba คืนมาตาครับมาตายังไง มาตาสุดที่หลังเปิดมาลูกนี้ครับเข้ามือเบโกวิชนะครับ
Old Trafford, give a round of applause for today's man of the match,
เป็นทางแมนยูยังเก็บบอลเล่นอย่างต่อเนื่องตอนนี้
number 31, Nemanja Matic.
เฟรนี่ นี่ยกทางซ้ายครับที่มาซิอัลมงชงมาไม่มีใครครับ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes
ผู้ตัดสินครับทดเวลา บาดเจ็บครึ่งแรกขอไปครึ่งหลังนะครับ2 นาทีนะครับผม
added time.
ตอนนี้เกมใกล้จบแล้วนะครับผมแมนยูขึ้นนำ1-0เอาละครับผู้ตัดสินปอนวิกหมดเวลาการแข่งขันนะครับ คู่จำลองการแข่งขันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับบอร์นมัธครับก็จบลงด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคว้า3แต้มครับผมชนะด้วยสกอร์1-0นะครับผม ส่วนคู่จริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆก็ต้องติดตามชมกันต่อไปนะครับผม เอาละครับวันนี้ผมเปิ้ลเวงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ